เปล่าเท่าไหร่แม่เปล่า
สามหมื่นพันคู่นี้
คู่เลย
ครับ
สามหมื่นพัน
ต่อรองได้เล็กน้อย
ตัว ต่อรองได้เนาะ
ครับ
อืมต่อรองได้แยกได้
แยกได้
แล้วแต่ไซส์อ่าดูไซส์เอาแล้วกันเนาะ สามหมื่นพันราคามันมันไม่เท่ากันน่ะ
โอ้ยว่าแยกก็
หมื่นหก
ตัวโน้นสี่พันห้าตัวนี้หกพันห้าก็สามหมื่นพัน
สามหมื่นพันพอดีหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เท่าไหร่นะสี่ห้า
สี่พันห้า
อ่าหมื่นสี่ห้า
ตกสามหมื่นพัน
ตกสามหมื่นพันพอดี ร้องใช่ไหมเนี่ย
ไล่ขึ้นรถไม่ขึ้นออก
ราคาร้องอยู่เนาะ
ราคาร้องครับต่อรองได้
อ่าต่อรองได้หน่อยๆนะคะ ต่อรองได้หน่อยๆเอาสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ใหญ่นะ ใหญ่สูงสูงใหญ่ร้อยสามสิบกว่านะคะ ตัวนี้เอาไปเลี้ยงไปขุนเอาละกันนะคะ เลี้ยงขุนเอาอ่ะตัวนี้ก็มีเนื้อมีหนังหน่อย